สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถทรงหรูคลาสสิกน่าใช้1คันนะครับ สายเบนซ์มาชมคันนี้นะครับ สวยจัด1ใน100แน่นอนนะครับ กับ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ W124 นะครับ ปี 1995 นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ E200 ใครที่ชอบทรงเบนซ์นะครับ มาดหรูทรงดีมีระดับตัวนี้ปีคลาสสิกนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆครับ ไม่เคยติดแก๊สด้วยครับ ตัวท็อปสุดปี 1995 นะครับ ดูแลสภาพมาอย่างดีสวยหรูในระดับนี้นะครับ 89,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพเช็คทุกระดับนะครับ เอาไปใช้งานได้ทันทีครับ สวยหรูดูดีมีเสน่ห์แน่นอนนะครับ กับ Mercedes-Benz W124 E200 นะครับ ปี 1995 ครับ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยสีเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ตัวนี้เครื่อง M ตอง1นะครับ ดูแลง่ายอึดถึกทนครับสำหรับ M ตอง1นะครับ E200 นะครับ รหัสเรียก W124 นี่แหละครับ กว้างขวางนั่งสบายเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าปรับระดับ Center Lock Airbag ABS ครับ สวยหรูดูดี ราคา 89,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ มีเบอร์โทรและก็ไลน์นะครับ โทรสอบถามได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันด้านได้รถแน่นอนนะครับ รถไม่หาย กว้างขวางนั่งสบายในราคาไม่ถึง 100,000 นะครับสำหรับคนที่ชอบและตามหาตัวนี้สภาพสมบูรณ์และไม่เคยติดแก๊สเรียกว่าดูแลมาอย่างดีนะครับ และก็เป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมทุกอย่างสวยๆหมดเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี 1995 นะครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆครับ เบาะปรับไฟฟ้านั่งสบายกว้างขวางมากๆครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ราคานี้สภาพนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ส่วนมากจะเจอติดแก๊สนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ขอย้ำไม่เคยติดแก๊ส รถสวยสภาพ1ใน100แน่นอน จัดมาฝากจัดมาให้ชม สมาชิกชอบใช่ช็อปได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ เช็คมาทุกระบบแล้วครับ ใช้งานกันได้ทันที สวยมากครับ ไฟหน้าปรับระดับได้นะครับ เอาเป็นว่านำมาฝากนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหานะครับ รีบเลยครับ รีบเลย สภาพเดิมๆครับ หน้าเดิมหลังเดิม เครื่องเดิมนี่ และไม่ติดแก๊ส ถือว่าสุดแล้วครับ หายากแน่นอน ส่วนมากโดนติดแก๊สนะครับ อย่างที่นำเสนอ แต่ถ้าใครชอบจริงๆนะครับ เขาก็มีคนซื้อไปติดแก๊สอีกนะครับ ฉะนั้นราคานี้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ 89,000 บาทนะครับ ขอย้ำอีกทีเผื่อใครฟังไม่ชัดนะครับ รถทรงหรูดูดีมีระดับสภาพ1ใน100เช็คมาเรียบร้อยทุกระดับทุกระบบครับ ใช้งานได้เลยครับ สวยหรูดูดี คลาสสิกแน่นอนนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ แต่พี่คนนี้ก็คัดและเช็ครถสวยๆมาฝากอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่แน่นอนคือเขาคัดรถและเช็ครถดูแลสภาพก่อนขายครับ สวยหรูดูดีมีระดับในราคานี้ ใครที่กำลังเล็งหานะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ นี่ครับ ส่วนของเบนซ์ดาวลอยก็อยู่ครบครับนี่ครับสวยๆทรงหรูขับไปไหนคนก็ต้องมองครับถ้าซื้อไปในราคานี้เพื่อนจะถามว่าเฮ้ยไปซื้อมาจากไหนวะให้มีอีกไหมบอกเลยครับว่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับสวยหรูดูดีครับนี่ครับดูภายในดูสวยแบบนี้นะครับแล้วก็กว้างมากๆครับคนที่ชอบคนที่หาคนที่เข้าใจนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าแจ่มแน่นอนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับจะพยายามสรรหารถสวยๆนำมาฝากนำมาเสนอให้กับสมาชิกเลือกใช่ก็ช็อปไปเลยครับคันนี้สวยจริงครับหน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆรูปมีมาเยอะนะครับใครจะชมรูปต่อก็ชมได้เลยครับรถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อการันตีสภาพการันตีโครงสร้างนะครับเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับมีประกันติดอยู่ด้วยครับใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถสวยสภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยเลือกที่ใช่จัดที่ชอบเอาที่ไหวนะครับสามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ W124 เลยนะครับเข้าไปรับรองว่าท่านโดนแน่นอนนะครับคันนี้สวยหรูไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับได้เลยครับสวยจริงแจ่มแน่นอนครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะเป็นตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกนะครับชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับขอบคุณครับรถสวยจริงดูรูปต่อได้เลยครับรูปมีมาเยอะจัดมาเต็มครบทุกจุดแน่ครับ